สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอบล็อกตอนที่ 50 ของ ทีทีเอซาวด์ Consultant นะครับ ผมโตติงต๊องเป็นคนทำเช่นเคยนะครับ ในตอนที่ 50 นะครับ จะเป็นตอนต่อของตอนที่ 49 นะครับ เรากำลังจะพูดถึง 5 ข้อบ่งชี้ ที่จะทำให้อีเวนต์ของคุณชิบหายจากการติดต่อสื่อสารนะครับผมไม่เคยพูดชื่อได้ตรงกันเลยสักทีนะครับเพราะว่าแต่ละครั้งที่พูดเราก็ไม่ได้มีโพยนะครับ แล้วก็ในตอนนี้นะครับเราก็จะพูดถึง 3 ข้อที่เหลือกันนะฮะหลายๆคนอาจจะมองว่าสิ่งที่ผมพูดใน 5 ข้อบ่งชี้เนี่ยอาจจะดูเหมือนกับเป็นเรื่องที่เล็กน้อยนะครับแต่ความจริงแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่เลย เพราะว่าในงานอีเวนต์เนี่ยเราพูดถึงนาทีเป็นนาทีวินาทีเป็นวินาทีนะฮะการประสานงานทุกอย่างเนี่ยต้องมีกรอบเขตเวลาที่กระชับและสั้นมากนะครับดังนั้น การที่เราจะพลาดในกระบวนการการติดต่อสื่อสารเนี่ยเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก แล้วก็ใน 5 ข้อบ่งชี้ที่ผมกำลังพูดถึงนะครับก็คือกำลังพูด 3 ข้อที่เหลือต่อในวิดีโอบล็อกตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนที่บอกได้เลยครับว่า อีเวนต์ของคุณที่คุณทำอยู่ตอนนี้มีประสิทธิภาพมากขนาดไหนนั่นเอง
คุณจะพลาดน้อยลงนั่นเองนะครับ อย่างที่ 3 ครับ การวิ่งครับหลายๆครั้งเนี่ยเราจะเห็นมนุษย์ที่มีเป็นมนุษย์ที่ใส่วิทยุสื่อสารนะครับหรือว่าเป็นมนุษย์ที่ใส่อินเตอร์คอมเขาวิ่งไปวิ่งมาในงานนะครับความจริงแล้วเนี่ยคนที่ใส่วิทยุสื่อสารเนี่ยไม่ควรจะเป็นคนวิ่งซะทีเดียวนะครับยกเว้นตำแหน่งที่สำคัญในที่เช่นพวก backstage หรือว่าอะไรทั้งนั้นนั่นเป็นเพราะว่าคนที่ถูกมอบหมายให้ถือวิทยุสื่อสารนะครับมักจะเป็นคนที่ตัดสินใจครับคนที่ตัดสินใจจริงๆแล้วเนี่ยไม่ควรจะวิ่งคือคนที่ตัดสินใจควรจะใช้สมาธิในการตัดสินใจนะครับออก movement ได้บ้างนะครับสามารถเดินได้สามารถขยับตัวได้แต่ไม่ควรที่จะทำให้คนที่ถืออุปกรณ์สื่อสารกดดันนะครับคำว่ากดดันของผมคืออะไรฮะใช้ให้เขาวิ่งไปซื้อน้ำวิ่งกลับมาอะไรอย่างนั้นนะครับคือมันเป็นอะไรที่ nonsense อะไรประโยชน์มากนะฮะเพราะมันก็จะกลับเข้าสู่สภาพเดิมครับคือความสามารถในการตัดสินใจก็จะต่ำลงนะครับสมาธิก็น้อยลงนะครับมันก็จะหงุดหงิดเยอะขึ้นนั่นเอง นะครับดังนั้นเนี่ยตามปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะสั่งอะไรลงไปเนี่ยคนที่ถือวิทยุสื่อสารเนี่ยมักจะเป็นคนประสานงานระหว่างฝ่ายนะครับก็คือถึงแม้ว่าอยู่ในข่ายเดียวกันแล้วเขาก็จะมอบหมายงานต่อลงไปให้ยกเว้นโจรตัวจริงเขาถึงจะลงไปทำเองนะครับเพราะว่าการสื่อสารเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของมนุษย์นะครับโดยเฉพาะในงานอีเวนต์นั่นเองอย่างที่4นะครับคือการวิ่งหาคนที่มีอุปกรณ์สื่อสารครับ แปลกไหมคืออย่างนี้ครับตามปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าในงานเนี่ยเรามักจะเคยได้ยินว่าโอเคฉันจะใช้อุปกรณ์สื่อสารกี่ชิ้นดีฉันจะใช้อินเตอร์คอมกี่ตัวดีฉันจะใช้วิทยุสื่อสารกี่เครื่องดีซึ่งแน่นอนว่าตัวโตติงต๊องเองเนี่ยก็ถูกโทรมาถามแบบนี้อยู่หลายครั้งเหมือนกันเฮ้ยพี่เอาไปใช้งานสเกลนี้ค่ะพี่จะต้องใช้วอลกี่เครื่องบอกโอ้ตายแล้วชิบหายแล้วคุณไม่รู้เลยหรือไงวะ นะฮะ กระบวนการในการมอบหมายนะครับอุปกรณ์สื่อสารจริงๆแล้วเนี่ยมันควรที่จะนอกจากเราดูแล้วว่าฝ่ายใดใครเป็นคนรับผิดชอบใครเป็นคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจแล้วนะครับเราจะต้องดูพฤติกรรมของการใช้งานของเขาด้วยนะครับว่าโอเคในฝ่ายนี้นะฮะเป็นฝ่ายที่ต้องวิ่งบ่อยหรือเปล่าถ้าฝ่ายนี้เป็นฝ่ายที่ต้องวิ่งบ่อยเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยการสื่อสารมาหนึ่งทีคนประสานงานเขาก็จะบอกเพื่อมอบหมายหรือบังคับบัญชาหรือตัดสินใจต่ออีกหนึ่งที่แต่ อาจจะมีบางครั้งที่มันมีทีมงานอีกทีมหนึ่งที่ต้องออกไป ซึ่งเขาอยู่ในฝ่ายเดียวกัน ซึ่งเขาออกไปทำอะไรอย่างอื่นอยู่นั่นเองนะฮะการติดต่อสื่อสารลักษณะนี้เนี่ยอาจจะพลาดนะครับจำเป็นต้องให้อุปกรณ์สื่อสารเขาด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่เนี่ยถึงจุดที่อุปกรณ์สื่อสารที่มีในงานไม่พอ แล้วทีมงานต้องวิ่งหาเพื่อที่จะสื่อสารกับคนที่เป็นหัวหน้าทีมหรือ Master Q หรืออาจจะเป็นคนอื่นที่อยู่ในงานที่ต้องการ Request ความช่วยเหลือจากเขาอยู่ พลาดแล้วครับ นี่คือชิบหายอีกอย่างหนึ่งเลยฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องวิ่งในงานอีเวนต์เนี่ยคุณคิดดูครับ เวลาเป็นวินาทีนี่มีผลนะครับ แล้วมีผลมากโดยงานอีเวนต์เนี่ย1วินาทีโอเค2วินาทีพอรับได้ 3 วินาทีหืดขึ้นคอ 4 วินาทีคือต้องรีบหาทางแก้ไขอย่างเร่งด่วน 5 วินาทีคือชิบหายนะครับ อันนี้คือที่ผมเรียนมาเลยนะครับ คือตามประสบการณ์และการที่เราเรียนมาเราเลยรู้เลยว่า อะไรก็ตามที่ทำให้การสื่อสารเนี่ย มันช้ากว่า 5 วินาที ชิบหายครับ ดังนั้นการที่จะต้องหาคนไปวิ่งหาคนที่มีอุปกรณ์สื่อสาร ถึงแม้ว่าจะอยู่ในฝ่ายตัวเองหรือนอกฝ่ายตัวเองเพื่อคุยกับคนที่มีอำนาจสูงกว่า พลาดนะครับ พลาดอย่างแรงครับ ต่อไปคือข้อที่5นะครับ ข้อที่ 5 เป็นข้อสุดท้ายนะ ข้อที่ 5 ก็คือว่าการพูดเล่นในข่ายติดต่อสื่อสารครับนะฮะการพูดเล่นในข่ายการติดต่อสื่อสารเนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่ปกติดีนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะเห็นในตามหนังพวกโอเค Secret Service ในสหรัฐอเมริกาอะไรอย่างนี้เนาะพอประธานาธิบดีใกล้จะมาปุ๊บ ก็จะมีการแซวกันโอ้รอบนี้นี่ท่านจะ พา ผู้หญิงคนไหนในงานกาล่าขึ้นไปอยู่บนห้องนอนบ้างนะอะไรอย่างนี้นะแล้วก็ให้เคลียร์ทางประตูหลังแล้วทุกคนหัวเราะคิกๆกันคือมันมีนะครับ แต่ว่าในชีวิตจริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราพูดถึงอีเวนต์ซึ่งทุกอย่างเป็นวินาทีต่อวินาทีเนี่ย ทุกอย่างต้องสั้นและกระชับนะครับ สั้นและกระชับอย่างมาก เพราะว่า ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยปล่อยคำพูดหรือปล่อยมุก หรือว่าคุณจะทำแบบอะไรโหลเหลอะไรอย่างนั้นนะครับ ลงไปในข่ายการสื่อสารเนี่ยมันทำให้คุณ occupy ช่องครับทำให้คุณเนี่ยใช้ทรัพยากรในการติดต่อสื่อสารอย่างเปล่าประโยชน์มาก สมมุติว่าอยู่ดีๆเนี่ยคุณกดพูดอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณใช้วิทยุสื่อสาร แล้วมีอะไรที่เป็นข่าวสำคัญโผล่มาไอ้คนที่ เขาจะกดเขาต้องรอให้คุณพูดเสร็จก่อน ซึ่งบางทีคุณกดพูดปุ๊บแล้วคุณปล่อย แล้วคุณกดพูดต่อทันทีเลย เขาก็ติดต่อกับคนอื่นไม่ได้นะครับ ซึ่งมัน ขออภัยฮะเหี้ยมากนะครับเหี้ยจริงๆนะฮะแต่ว่าต้องเข้าใจก่อนว่า เมื่อไหร่ที่ในการติดต่อสื่อสารในอีเวนต์เนี่ยมันเริ่มมีอะไรเยอะแยะมากมายแล้วเรารู้สึกว่าเราจะเริ่มหงุดหงิดแล้วนะฮะเราจะเริ่มกดดันแล้วนะครับ มันไม่ใช่ว่าคุณจะต้องสั่งแบบเป๊ะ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 ไปจนกระทั่งจบงานนะครับ คนที่เป็นMaster Q หรือ Show Run หรือว่า Q Runner พวกนี้นะครับ คนกลุ่มนี้นะครับ หรือคนคนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่คุม mood and tone ก็คือเป็นคนที่คุมอารมณ์และบรรยากาศในข่ายการติดต่อสื่อสารด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครจะพูดเล่นหรืออะไรเนี่ยแน่นอนว่าเราอาจจะไม่กล้าอยู่ในข่ายเอ้ยเราก็ไม่กล้าพูดเลยเราไม่กล้าเล่นมุกอะไรอย่างนี้นะครับ ดังนั้นคนที่ สามารถที่จะรู้และสัมผัสได้และสามารถทำอะไรสักอย่างกับบรรยากาศที่มันเริ่มจะมาคู่หรือตึงเครียดหรือกดดันในการติดต่อสื่อสารในงานอีเวนต์ได้นั่นคือคนที่เป็นหัวหน้าใหญ่ที่สุดในงานนั่นคือ showrunner หรือ cue runner นะครับเขาอาจจะสามารถปล่อยมุกได้เขาอาจจะสามารถพูดคำพูดปลอบหรือว่าคำพูดที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจได้เอ้ยสบายๆนะอย่าเพิ่งเครียดนะเฮ้ยเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะอะไรอย่างนี้อย่างปกติแล้วนะครับโตติงต้องก็จะมีเหมือนกันบางทีเราเจองานที่เป็น VIP แล้วมันก็มี request อะไรที่มันทำให้คนที่เกี่ยวข้องมันเครียดอยู่บ่อยๆนะครับผมก็จะพูดใส่ข่ายติดต่อสารไปนั่นแหละครับบอกว่าเฮ้ยใจเย็นเดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่อยๆทำไปทีละอย่างนะ ถ้าเกิดว่าไม่ทันก็บอกมาคือบางทีคนที่อยู่ใต้การบังคับบัญชานะครับใต้สายการบังคับบัญชาเขาได้ยินคำพูดนี้จากคนที่เป็นหัวมาเนี่ยเขาก็จะรู้สึกแบบนะโอเคเราเข้าใจเขานะไม่ใช่ว่าเราไม่เข้าใจเขาแล้วเราสักแต่สั่งนะครับแต่พอถึงเวลาที่มันต้องเร่งเนี่ยผมก็เร่งเหมือนกันนะเฮ้ยเร่งเร่งเดี๋ยวเร่งเร็วเร็วเร็วต้องเร็วอะไรประมาณนั้นคือ คนที่เป็น Q Runner หรือ Master Q ต้องคุม Mood and Tone ของการติดต่อสื่อสารในข่ายให้ดีนั่นเองครับ โอเคจบไปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอบล็อกตอนนี้นะครับแล้วก็ตอนต่อไปเราจะมา พูดถึงการจัด ข่ายการติดต่อสื่อสารกันนะครับแน่นอนว่าอันนี้ไม่เคยมีใครสอนมาก่อนนะครับแล้วก็เป็นองค์ความรู้ที่อยู่ในหมู่ Organizer แล้วก็ใช้กันมาจนถึงปัจจุบัน โดยที่มีการเปลี่ยนเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ดังนั้นมันแปลว่ามันแทบจะเป็นความรู้แบบสมบูรณ์แล้วครับนะฮะทำไมต้องเรียบนิ้วโป้งเนี่ยว่าความรู้แบบสมบูรณ์แล้วนะครับแล้วก็มันจะเป็นยังไงต่อไปก็ติดตามชมในวิดีโอบล็อกตอนต่อไปเลยนะครับขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ